สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน จ้ามื้อนี้กะสิมาบอกสิมาแนะนำสาวๆจ้ะเออก็มีหลายๆคนสอบถามมาใน YouTube แน่ใน Facebook แน่ในแฟนเพจแม่แฟนเพจแน่ในกลุ่มแน่เนาะอืมสอบถามมา ว่าฝรั่งเขาชอบผู้หญิงแบบไหนเนาะจ้ะแต่บ่แม่นกูรูจ้ะไม่ใช่กูรูไม่ใช่ผู้รู้เนาะอันนี้จะมาบอก จากที่รู้มาจ้ะที่รู้รู้มาคือฝรั่งเนาะค่ะฝรั่งส่วนมากจ้ะเขาชอบผู้หญิงแนวไหนเนาะที่มองดูว่ามีเสน่ห์แล้วมองดูแล้วว่าเซ็กซี่สำหรับเขาจ้ะพี่น้องอืมผู้ชายส่วนใหญ่จ้ะพี่น้อง สมัยทุกมื้อนี่ฝรั่งมันบ่มักผู้เฒ่าเลยจ้ะอืมเว้าอีหลี เขาจะไม่ชอบคนที่มีอายุเยอะเนาะส่วนหน่อย ส่วนหน่อยเขาจะชอบผู้หญิงที่มีอายุเยอะแต่ส่วนมากอืมถ้าให้เขาเลือกจ้ะถ้าให้เขาเลือกคือว่าเลือกผู้หญิงที่มีอายุน้อยแล้วก็โสดไม่มีลูกติด อืมมันฉลาดเด้พี่น้องทุกมื้อนี่เออบ่คือสมัยแต่กี้เนาะสมัยแต่กี้หาผัวง่ายจ้ะพี่น้องหาผัวฝรั่งหาง่าย เพราะว่าเขาบ่เลือก เออ คือว่าเขาเห็นแบบผู้ฮ้ายปานใดก็ว่างามสำหรับเขา แต่ว่าทุกมื้อสมัยใหม่พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปแล้วจ้ะพี่น้อง อืมฝรั่งก็เลือกคือกันจ้ะฝรั่งเลือกคือกันกับผู้ชายไทยเฮาอืมคนอ้วนก็บ่มัก คนจ่อยก็บ่มัก คนมีลูกติดก็บ่มัก คนอายุหลายก็บ่มัก เออ เลือกจ้ะ อืม เลือกก็เลยกลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้สาวไทยนี่คือ ที่มองหาแฟนฝรั่งนี่จะหายากจ้ะหายากกว่า ไอ้เมื่อก่อนอืมเมื่อก่อนนี่หาง่ายจ้ะทุกมื้อนี่หายาก ส่วนมากจะเจอสแกมเมอร์อืมสแกมเมอร์แล้วก็ฝรั่งที่เลือกเนาะเขาบ่มักเขาก็บ่เอาพี่น้อง อืมอาจจะเป็นแบบว่า เอาคือว่าหลอกหลอกไอ้ฟันซื่อๆนั่นล่ะ คือว่า มันเลือกมากพี่น้องฝรั่งทุกมื้อนี่เขารู้มาก อืมฝรั่งเขารู้มาก เพราะว่าสมัยสมัยนี้เนาะบัดทีนี้จะมาบอกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งข่อยขอตีแมงวันก่อน นี่แมงวันหลายแท้ๆจ้ะพี่น้องเปิดประตูบ่ได้เลยเด้ เปิดประตูเข้ามานี่เบ้ยแมงวันบินเข้ามาเป็นฝูงอะพี่น้อง อืม มาเว้าต่อ อันว่าฝรั่งเขามักผู้หญิงแบบใด จากการที่สอบถามสามีเนาะ สอบถามสามีฝรั่งว่ามักชอบผู้หญิงมองผู้หญิง ถ้าเขาเลือกเนาะ เขาจะเลือกผู้หญิงแบบแบบไหนแบบใดล่ะ เออคำตอบคือชอบผู้หญิงผิวสีแทนจ้ะพี่น้อง อืม ฝรั่งส่วนใหญ่จะชอบผู้หญิงผิวสีแทนเนาะ เพราะว่าเพราะว่าอีหยังข้อยก็ถาม ถามสามีไปว่าเพราะทำไมคุณถึงชอบผู้หญิงผิวผิวสีแทน เขาก็เลยตอบว่า มองดูแล้วเซ็กซี่จ้ะพี่น้องอมองดูแบบผู้หญิงผิวสีแทนกับผู้หญิงผิวสีขาว ผิวสีแทนจะมีเสน่ห์กว่า อืม อันนั้นก็คือว่าคำตอบที่หลายๆคนอยากรู้หลายๆคนสอบสอบถามมา คือผู้ชายฝรั่งชอบผู้หญิงผิวสีแทนจริงค่ะ อืมเขาตอบว่าจริง confirm อืมแล้วก็เขาชอบผู้หญิงที่หุ่นลักษณะยังไงเนาะบ่มักอ้วนจ้ะพี่น้อง ไม่อ้วน ไม่ผอมเกินไป อืม คือว่า มีเอว ชอบผู้หญิงที่มีเอวแล้วก็มีตูด อืม ตูดใหญ่บานๆน่ะแฮ่งมักจ้ะพี่น้อง เออ ผู้ผู้ชายฝรั่ง มักผู้หญิงที่มีตูด อืม ส่วนมากเด้อจ้ะ อืม ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะชอบผู้หญิงที่เอวคลอด อืมก็บ่ได้หมายถึงว่าเอวบางจ้ะพี่น้องบ่ได้หมายถึงว่าเอวนิด หมายถึงว่าเอวคลอดแล้วก็ตูด ตูดจ้ะ โอ้ยแบตแบตสิหมดพี่น้อง แล้วก็ตูด ตูดใหญ่ อืม ตูดผาย ผึ่งผาย กลมผึ่งผายเป็นเถาะนั่นล่ะ สเปคเขาจ้ะพี่น้อง เออ เขามักผู้หญิงแบบนั้นเนาะ ส่วนมากฝรั่งอยู่นี่แล้วก็ขาก็จะมีกล้ามนิดๆนั่น มองดูแล้วเซ็กซี่สำหรับเขาพี่น้อง เออ เขาจะบ่มักผู้หญิงที่อ้วน เขาจะไม่ชอบผู้หญิงที่ผอมเหมือนเสาโทรเลข เออ เขาจะชอบผู้หญิงที่มีเอวแล้วก็มีตูดใหญ่ๆ กลมๆใหญ่ๆ นั่นแหละ แล้วก็ผิวสีแทน เขาบอกว่ามองดูแล้วมีเสน่ห์มาก ดึงดูดใจของเขาละพี่น้อง เออ นั่นละมาเว้าสู่ฟังว่าส่วนมากผู้ชายฝรั่งมันมักแบบนี้จ้ะ เออ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะจ้ะเว้ายาวบ่ได้แบตสิหมดแล้วมันเตือนมาแล้วก็ไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วเนาะก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ข่อยนำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวมารอดูว่าวิดีโอหน้านี้จะมีอะไรใหม่ๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนได้รับชมกันเนาะค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ